งานกันแบบไหนนะครับ
แล้วเขาบอกว่าโหกูโคตรเบื่อเลยตรงเนี้ยเขา
มึงถ่ายอะไรให้กูดูเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ย
มาตามมามาดูนักทิ้งขยะ
จะตายอยู่แล้วครับผมทุกคนหนักมาก ผมบอกเลยว่าคลิปผมจะมีไร้สาระบ้างแล้วก็มีสาระบ้างนะครับก็อย่า
อย่าเพิ่งกด subscribe
<laughs> ว่าผมเลยนะก็ประมาณนี้ เราอยู่กับแม่บ้านอีกแล้วครับผมทุกคน
นี่เธอชีวิตเธอไม่ออกจากแม่บ้านเลยเหรอ
เนี่ย โอ้บรรยากาศเกษตรกรของที่อู่เราครับก็แล้วบ้านพวกเราก็ทำการปลูกผักนะครับผมทุกคนนี่บรรยากาศ
ชีวิตเธอนี่ไม่ บ้านเลยนะ
เยอะเลย
งอออกเยอะมากเลย
เยอะ
แก่เลย
<gasps>
งอกเต็มหัว
สวัสดีตอนเช้ากันด้วยครับผมทุกคนตอนเช้าที่สดใสอีกแล้วครับผมทุกคนนี่ เราอยู่กับสมิธนะผมทุกคนยังไงก็สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคน สวัสดีตอนเช้ากันด้วยครับผม เราอยู่ที่ทำงานเราอีกแล้วนะครับผมทุกคนดู นี่สวัสดีทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยเลยด้วยนะครับผมทุกคนตั้งใจในการทำงานนะครับ อากาศแปรปรวนบ่อยมากเลยนะครับดูแลรักษาสุขภาพอะไรกันด้วยครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง
ถือกล้องเลยเดี๋ยวจะเปิดกล้องจะเปิดคลิป
กล้องแบบไหนวะ
เดี๋ยว แม่จะเปิดคลิปไหม ได้
โอ้แสง
เสียงแล้วสวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยผมทุกคนสวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับผมทุกคน
โอ้ยกูเบื่อซุปเปอร์นี่
แต่ว่าให้ทุกคนได้เห็นไงว่าแม่บ้านที่ทำงานแบบไหนบ้าง สวัสดีตอนเช้าขึ้นด้วยครับผมทุกคนพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนเช้า ยามเช้าสดชื่น ฮะ เขาจะเปิดเวลาถ่ายรูป ถ้าถ่ายรูปเดี๋ยวลูกพี่เขาจะเปิด นี่ก็คุณสมิธเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมที่พักผ่อน ของเขานะครับ นี่ก็จะเป็นแม่บ้านของเราเองที่เราถ่ายให้ดู
วนไปวนมาก็อยู่กับแม่บ้านนี่แหละครับ
ที่เห็นกันทุกวันนะครับ ว่าแม่บ้านของเราทำงานแบบไหนนะครับ ผมทุกคนนี่ ผมก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าแม่บ้านที่นี่ ทำงานยังเด็ดขาด นี่ขยันขันแข็งมากเลยนะครับ ทุกคน ไปแล้วครับ
มาตามมามาดูนักทิ้งขยะ
โอ้โหแดดแรงมากเลยพี่เจ้า
นี่ก็ต้องถ่ายว่านี่มะละกอผมปลูกไว้นะครับกำลังจะได้ตำเนี่ย
ใช่เหรอเนี่ยเหรอ มะละกอนะครับผมทุกคนแม่บ้านเราตรงนี้ไปตำเมื่อวาน ก่อน
อร่อยมากเลย
น่ากินมาก
เนี่ย
นี่นะครับ
ลูกนี่ไปตำ
นี่นะครับแม่บ้านทั้งหลายดูไว้ถ้าคุณจะเข้ามาทำงานที่นี่นะครับ
คุณจะทำเป็นทุกอย่าง
อะไรที่คุณไม่เคยทำคุณก็จะทำไปหมดเลยนะครับ นี่
เนี่ยลูกนี้เนี่ยกำลังตำ
มะละกอครับผมทุกคนแม่บ้าน กำลังดีใจ
ตำคนเดียวเนี่ยกำลังดี
เดี๋ยวผมบันหลังเลยผมจะเก็บไปตำ
เนี่ยวันหลังยังไม่ทันแล้วเดี๋ยวซาเล้งสองผัวเมียมาก็ไปหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เขาเก็บด้วยเหรอ แต่ว่านั่นอ่ะผมมาเห็นเขาเอาต้นนี้
นั่นแหละวันนั้นแหละมันเขาก็มาสอยเอาไปลูกสองลูก
ต้นไป เดี๋ยวให้เขาได้กินบ้าง
ก็นั่นแหละแบ่งกันไปกิน ไอ้มันบอกเขาไปแล้ว
แต่ ดีนะมันขึ้นนะตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ขึ้นแล้ว
แบ่งกันไปกินบอกเนาะตอนแรกมันจะตายอยู่แล้ว
ตอนแรกมันจะตายแล้ว ขึ้นเฉยเลย ไอ้ผักตรงนั้นป้าแตงก็ขึ้นแล้วนั่นอ่ะ
ขึ้นแล้วเอาลงไปหว่านมันขึ้นมาแล้ว ไอ้ผักเขียวๆใบเขียวๆกาดนะก็กินได้แล้วเนี่ย
ใช่ รออะไร
ถอน ตำส้มตำแล้วก็ไปถอนมากินกับส้มตำ
นี่ก็จะเป็นแม่บ้านของเรานะผมทุกคน นี่แม่บ้าน ที่นี่ สเมธ ไปแล้วไปกวาดหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดเป็นคนสวนอีกแล้วนะครับ
ฮะไปกวาดหน้าบ้านให้ลูกพี่
นี่ก็จะเป็นลุงเลิมนะครับผม
เหลืองที่ไหนพี่เหลือง
เราจะได้เห็นบรรยากาศที่นี่ว่าทุกคนทำงานกันแบบไหนนะครับ
เขาบอกว่าโหกูโคตรเบื่อเลยตรงเนี้ยเขา
มึงถ่ายอะไรให้กูดูเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ย
วน
เลย นี่ โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเป็นคนสวนอีกแล้วนะครับผมทุกคนเราต้องสู้ๆเพื่องานทำงานเราต้องสู้ๆตั้งใจเก็บเงินกันนะครับ สู้ครับ นี่ก็แบงค์สองโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคน
ลูกมันเล็ก มันก็เลยเด้งนะ
นี่ได้แกล้งกันในตัวเลยนะ
สร้างความชุลมุน
เมื่อกี้ลูกสูบเบรกเด้งกระเด็นใส่กำแพงดังมากเลยผมทุกคนตึ้มต่ำ
ไม่ได้ลูกสูบมันเป็นไอ้นี่
อะไรวะ
สลักมัน
อ๋อสลักเด้งนี่
ลงในร่องแล้วมันก็เข้า
เพราะอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องจักรอันตรายมากครับผมทุกคนนี่เราต้องระมัดระวังด้วยเดี๋ยวจะเข้าปีใหม่กันแล้วด้วยนะ อันตรายมาก
ขาคอลง
เออ
ระวังระวังกันนะคะ
ใช่แล้ว
ปีใหม่แล้วนะคะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์ยกกล้ามไปก่อนสเต็ปหนึ่งครับครับ ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่
เอออย่ามาเก็บนานเลยเนี่ย
ไหน ไม่ใช่ของผม ผมปั่นตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเท่เหรอ
ไม่รู้ของใครเนี่ย
อ๋อเท่เหรอ เห็นขา
เพราะผมปั่นเมื่อวานที่ผมยกใส่ให้กับลุงเหลิม เมื่อกี้ผมกำลังโชว์สเต็ปยกน้ำหนักให้ทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์ยกน้ำหนักสักสองที จะตายอยู่แล้วครับผมทุกคนหนักมาก หนักมากครับผมทุกคนจะตายอยู่แล้ว โอ้ทุกคนคือว่า ผมไม่ได้ยกกล้ามนานแล้วผมแล้วก็ไม่ได้วิ่งไม่ค่อยได้วิ่งเลยช่วงนี้ทุกคน โอ้ วันวุ่นๆของที่อู่อีกแล้วนะครับผมทุกคนนี้บรรยากาศวุ่นๆของที่อู่อีกแล้วนะครับผม นี่ครับผมทุกคนเราเก็บกระป๋องกาแฟให้กับน้าเขาน้าเขามาเก็บของก็สามารถเอาไปขายได้นะครับผมทุกคนนี่ ให้น้าเอาไปขายนะครับ วันนี้เราได้เห็นน้า เขามาเก็บของเก่านะผมทุกคน เลยเอาให้แก นี่ทำอะไรเหรอ อะไรเนี่ย
จะทำบัวสำเร็จรูปครับผม
วัวสำเร็จรูปคืออะไรอ่ะ
เป็นปูน แต่อันนี้จะเป็นแบบของมัน ที่เราจะต้องสร้าง แบบให้เสร็จเรียบร้อย เราก็
สังจิก
สามารถไป ทำเป็นปูนได้
สุดยอดมากเลยผมทุกคน
คือ
มันเล็กแต่วะ อะไรวะนี่จะไปไหน
รถลูกค้ามาแล้วดูเขาจะมาถ่ายทางนี้เลย
ช่างเขา มาไม่ได้หรอ
รถลูกค้ามา
ไม่ได้หรอ พี่ก๊อฟไม่เหรอ
อันนี้เราเวอร์ฮอนเบรกเราก็จะเก็บไว้ห่อไว้เผื่อลูกค้ามาเราก็ได้หยิบใส่เลยนะ
อ่าหอ จะได้ง่าย
ใช่
งานลงนครไหม
สุดยอดครับผม นี่
จะได้ง่ายช่วยเวลา
ใช่จะได้ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาในการประกอบด้วยนะครับผมทุกคนนี่
เนี่ย
ที่อู่เรานะครับผม
โอ้กูปวดข้อมากเลยกูยกไม่ได้เลยช่างเดียว
วันผมบอกเลยว่าคลิปผมจะมีไร้สาระบ้างแล้วก็มีสาระบ้างนะครับก็อย่า
เดี๋ยวกด subscribe
<laughs> ว่าผมเลยแล้วก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนนี่ อ๋อเดี๋ยวเอารถขึ้นนะเดี๋ยวเราจะเอารถขึ้น น่าจะอ๋อนี่ไงที่เขานัดไว้ พี่ก๊อฟเรียกลุงเหลิม ในบ้านของเรานะครับผม นี่ครับผมทุกคนบรรยากาศเราก็ทำงานก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคน
กล้วยปั่น
ทุกคนที่บรรยากาศยามเย็นกันนะครับ เราอยู่กับแม่บ้านลีแล้วครับผมทุกคน
นี่เธอชีวิตเธอไม่ออกจากแม่บ้านเลยเหรอ
เนี่ย ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้แหละทุกคนวันวันหนึ่งของพวกเราครับผม
พูดท่านมอน มันยังมึงอ่ะมันบอก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะครับผมทุกคน
เอาไปเบิ้งไม่โผล่ป้ายเบิ้งอันนี้เบิ้ง เธอ นี่เธอไม่ออกจากแม่บ้านเลยนะ ดูแต่แม่บ้านเธอ สาวนี่มากู เอาตะไคร่ไงนะ เฮ้ย
นี่การเกษตรของที่อู่นะครับ โอ้บรรยากาศเกษตรกรของที่อู่เราครับก็แล้วบ้านพวกเราก็ทำการปลูกผักนะครับผมทุกคนนี่บรรยากาศ
โอ้
นี่ครับผมทุกคนดูลุงเหลิมกำลังขุดดินนะครับโอ้โห
ไปบ้านไปปลูกข้าวที่บ้าน
แล้วก็ไปโปรยมะเขือด้วยกำลังเก็บมะเขืออะไรเอาไปกินที่บ้านด้วยนะครับ นี่ป้าแตงก็จะเก็บผัก ไปทำกับข้าวให้ลุงเหลิมกินอีกแล้วครับผมตอนเย็นนะครับ
เออชีวิตเธอนี่ไม่หนีไม่พ้นแม่บ้านเลยนะ
เยอะเลยโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้ผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
ไม่เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาแกง
อ๋อมันไม่สูงเหรอ
ไม่ใช่ มันไม่แตกยอด ถ้าตัดปุ๊บมันจะแตกกิ่งออกมา
ใช่
ตัดถิ่มมันก็เสียดายมันเนาะ